สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ นะครับ FC ทุกท่านนะ วันนี้จะมาแกะนะครับ เหรียญยอดเศรษฐีนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ สิริจันโทนะพี่นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของเหรียญมหากฐินนะครับ นี่ ผมจะแกะให้ชมนะครับ เนื้อเงินซาตินนะพี่นะ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตแกะให้พี่ๆ ชมนะครับ เป็นบุญตานะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับ ต้องมียอดเศรษฐีไว้ครอบครองนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ เป็นรายการที่ 20 นะครับ เป็นเหรียญหล่อมหาชนวนมวลสารนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมให้ผมแกะนะครับ ส่วนเนื้ออื่นๆ ผมก็ได้จัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ มา พร้อมแล้วนะครับ มาชมพร้อมกันนะพี่นะ เนื้อเงินซาตินจะสวยขนาดไหนนะครับ โอ้โห แพ็กเกจอย่างดีนะครับ ทีมงานสร้างออกมาอย่างดีเลยนะ นี่ มีกงมีกล่องอย่างดีนะครับ โอ้โห ด้านในเป็นกล่องกำมะหยี่ โอ้โห เห็นแล้วจี๊ดจ๊าด เห็นแล้วจี๊ดจ๊าดเลย โอ้โห โอ้โห กล่องอย่างงาม เขาขายกล่องหรือเขาขายพระเนี่ย <laughs> อ่ะ มาชมนะครับ มาชมหลวงปู่ศิลา โอ้โห ป๊าด งามแท้ๆ หมายเลขหยังน้อ หมายเลขอะไรครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน 1158 นะครับ 1158 นะครับ ด้านหลังนะครับ เขียนชื่อหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ ที่ระลึกงานกฐินวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นยันต์ยอด ยันต์ยอดก็คือยันต์ครูนะครับ อันนี้เป็นยันต์ครูของหลวงปู่ศิลานะครับ เรียกสั้นๆ ง่ายๆ คือยันต์เก้ายอดนะครับ โอ้โห มือไม้สั่น อ่ะ ด้านหน้านะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ยิ้มนะครับ เมตตาสุดๆ นะครับ นี่ สุดยอดนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับนะ ลวดลายคมกริบเลยนะครับ อันนี้ยอดเศรษฐีนะครับ เนื้อเงินซาติน นี่ สวยมากครับ ฉ่ำมาก เก็บนะครับ นี่ เก็บเข้าที่เดิมนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาเด้อนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ทีมงานสามสิงห์อมูเลตนะครับ เป็นคนสร้าง เรียบร้อยนะครับ แกะให้ชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ EP นี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะ ถ้าใครอยากได้ก็แอดไลน์มานะครับ วรเทพ 39 นะครับ ลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกคนนะครับ เป็นยอดเศรษฐีนะครับ รวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ